สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัทรพงษ์ธุรยศครับนอ อยู่บ้านเลขที่เจ็ดหมู่สาม บ้านต้นกอกตำบลน้ำเกียนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านครับเป็นกลุ่มทอผ้าลายโบราณนะครับของจังหวัดน่านครับเนาะ ลายน้ำไหลเมืองน่านนะครับที่ว่าแข่งเรือลือเรื่องเมืองงาช้างดำจิตรกรรมวัดภูมินทร์เสาดินน้อยดอยภูคานะพลายน้ำไหลเนาะนี่คือคำขวัญเดิมนะครับอันนี้คือลวดลายน้ำไหลที่ของเมืองน่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สวมใส่ถักทอกันใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองในเมืองน่านนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือน้ำไหลก็คือลักษณะเหมือนสายน้ำกำลังเอ่ยไหลนะครับ
<laughs> ค่ะ นี่นะคะ
ก็คือจะมีเทคนิคในการถักทอนะครับเขาเรียกว่าเมืองน่านเรียกว่าล้วงสิ้นหรือว่าสิ้นล้วงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าชาวไทลื้อเรียกว่าเกาะ เกาะก็คือลักษณะเอาเส้นฝ้ายมา
อ๋อ
มาหวันหรือเอามาคล้องกันไว้เรียกว่าเกาะนะครับ
ค่ะ
น้ำไหลเมืองน่านก็จะมีหลายชนิดนะครับ
ค่ะ
เช่นน้ำไหลฟาดเนาะ
ค่ะ
น้ำไหล หางปลาเนาะน้ำไหลไปธาตุนี่นะครับลักษณะมีน้ำไหลมีหลายชนิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คืออาทิที่เรายกตัวอย่างมานะครับ
ค่ะ
ครับนี่คือสิ้นลายน้ำไหลเมืองน่านครับ
ค่ะอันนี้ก็คือลักษณะตรงนี้ใช่ไหมคะที่เป็นเหมือนลายน้ำไหล
ครับลักษณะตรงนี้เหมือนน้ำไหลเหมือนน้ำกำลังใส่น้ำกำลังเอ่ยเอ่ยไหลไป
ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเหมือนคลื่นน้ำนะคะตรงนี้เลย
ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ
นะคะ
ก็จะมีการลวดลายผสมยกมุกยกดอกอะไรผสมลงไปเนาะเพื่อจะมีความลงตัวของผ้าสิ้นผืนนี้นะครับ
นี่ ค่ะ
สิ้นม่านก็คือจะเป็นสิ้นที่คนน่านใส่สวมใส่ตั้งแต่ในอดีตนะครับเนาะ
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนะครับก็จะมีลักษณะโครงสร้างสีสันที่แตกต่างกันไปแล้วก็ลักษณะโครงสร้างก็จะเรียกแตกต่างกันอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะด้านล่างตัวนี้ก็เรียกว่าเล็บสิ้นครับตัวนี้เรียกว่าปานสิ้นนะครับอันนี้เรียกว่าคอม้าหรือว่าการคอคอสิ้นด้านล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตาหมูด้านล่างนะครับแล้วตัวนี้เรียกว่าจัดจัดสิ้นก็จะมีสองลักษณะคือจัด
ค่ะ ค่ะ
แรกกับจัดออนนะครับ
ค่ะ
โดยผ้านี้ก็คือทอออกมาจากผ้าเก่านะครับก็จะมีลายน้ำไหลนะครับ
ค่ะ
ที่ใส่ไปในบนผืนผ้านะครับแล้วก็จะมีการคาดการณ์นะครับลักษณะเทคนิคของชาวไทลื้อนะครับที่ผสมผสานกันตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้านบนนี้ก็จะเป็นทองสิ้นนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าทองสิ้นส่วนมากก็จะใช้สีดำนะครับตัวนี้ก็คือสิ้น
ค่ะ
ตาหับนะครับ หรือว่าหมูหับของที่ระหว่างจัดม่วงเนาะหรือว่าจัดปังนะครับ
ค่ะ
ที่คนเมืองน่านเรียกว่าสีปังคือสีม่วงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเอวสิ้นนะครับ ด้านบนก็จะมีเอวสีแดงนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะของผ้าสิ้นเมืองน่านนะครับ นี่เรียกว่าสิ้นม่านนะครับ
ค่ะ
สิ้นป้องก็คือเป็นสิ้นโบราณที่คู่กับเมืองน่านมาตั้งแต่ในอดีตเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
สังเกตลักษณะคล้ายๆกับภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์นะครับ
ค่ะ
ที่สตรีทั้งหลายสวมใส่บนภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ
ค่ะ
ก็จะใช้ลักษณะก็สีแบบพื้นบ้านครับเนาะจะมีสีแดง สีดำนะครับ แล้วก็ใช้สีธรรมชาติในการย้อมนะครับ ก็จะมีการคาดการณ์เมืองน่านเรียกว่าการข้อครับ โดยเฉพาะก็จะใช้สี
ค่ะ
ปังหรือสีม่วงนะครับเมืองน่านเรียกว่าปัง
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็จะใช้ลวดลายเป็นมุกนะครับ
ค่ะ
เนี่ยสีลักษณะโชว์ดิ้นเงินดิ้นทองคือลักษณะนี้คือเรียกว่ามุกสิ้นนะครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็ก็จะมีโครงสร้างที่เท่าๆกันนะครับ แบ่งโครงสร้างที่เสมอกันเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วด้านบนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเอวสิ้นนะครับ เอวสิ้นของเมืองน่านก็จะมีขาวนำแดงนะครับ แต่เชียงใหม่นี่แดงจะนำขาวนะครับ
อืม อ่าค่ะ
ลักษณะคือแตกต่างกันนะครับ สิ้นเชียงแสนก็คือเป็นสิ้นสิ้นที่สวมใส่ของสตรีเมืองน่านตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ลักษณะโครงสร้างก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีดำ สีขาวเป็นริ้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนมากผ้าถุงตัวนี้ก็จะใช้สำหรับสวมใส่อยู่บ้านนะครับ คือทำไร่ทำนาทำสวนในอดีตนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเขาเรียกว่าสิ้นเชียงแสนก็จะมีคิ้วสิ้นนะครับ อันนี้เรียกว่าคิ้วหรือกิ้วสิ้นนะครับ ที่เมืองน่านเรียกกันติดปากกันมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีความโดดเด่นของลวดลายนะครับโครงสร้างสีสันในตัวเองของมันนะครับ สิ้นคาดการหรือมัดการนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นชื่อติดปากของคนน่านในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของผ้าสิ้นนี้ก็คือจะมีการเอาฝ้ายหรือไหมนะครับ เอามาค้นเครือการ
ค่ะ
แล้วก็มีการมัดลวดลายลงไปนะครับ
ค่ะ
มัดก็คือแต่ก่อนไม่มีเชือกฟางนะครับเขาก็จะใช้อะไรนะเชือกกล้วยนะครับ
ค่ะ
เอามาพันพันพันให้เกิดลวดลายนะครับ
ค่ะ
เราจะใช้ลายอะไรแล้วก็ใช้เชือกกล้วยมัด หรือคาดให้เป็นลวดลายปุ๊บ
อืมค่ะ
แล้วทีนี้เราก็ไปย้อมสีตามที่เราต้องการนะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็ไปย้อมย้อมเสร็จแล้วเราก็แกะเชือกกล้วยออก แล้วนี้เราเอามากรอใส่หลอดแล้วมาทอ
ค่ะ ค่ะ
ลวดลายก็จะออกมาตามที่ เรามัดหรือเราคาดการลงไปนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีโครงสร้างก็คือเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงครับเนาะ
เป็นมา
เมืองน่านก็จะมีการอยู่สองลักษณะก็คือการจ้ายแล้วก็การหับครับ
ค่ะ ค่ะ
การจ้ายก็คือลักษณะการก็คือจะมัดโดยการที่ว่าเราจะไม่
ค่ะ
เราจะไม่ให้มันเป็น ยังไงเมืองน่านเรียกว่าหน่วยเนาะหน่วยหรือว่าดอกหับนะครับมันก็ก็จะเป็นลายเฉียงไปทางขวาก็ทางขวาไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ ถ้าเป็นดอกหับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะมีการเอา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 ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอามามามาใส่กันมันก็จะเป็นลักษณะเป็นดอกลักษณะนี้นะครับเนี่ยเรียกว่าการหับครับ
ค่ะ
ซิ่นตีนจกครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
ตีนจกของน่านนะครับลักษณะก็คือจะมีการจกดอกที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เรียกว่าสายย้อยครับ
อ๋อ
สายย้อยหรือคนเชียงใหม่ที่คนเชียงใหม่เขาพูดกันก็คือที่ไม่จะว่าหางสะเปานะครับแต่เมืองน่านเรียกว่าสายย้อยครับสายย้อยก็คือลักษณะเหมือน
ค่ะ ใส่ใส่ย้อยใส่ย้อย
เหมือนเหมือนเหมือนน้ำกำลังหยดย้อยลงด้านล่างนะครับเป็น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 หยดเป็นหยดนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของตีนจกอันนี้ก็ทอทออีกกีหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ
อ๋อก็คือไม่ใช่ผืนเดียวกันใช่ไหมคะที่น่านก็คือแยกค่ะ
ทอ ไม่ใช่ผืนเดียวกันครับ ตัวนี้จะแยกทออีกกีหนึ่ง
ค่ะ
ตัวนี้ถ้าว่ามันเป็นลายที่ยากมากก็ทอประมาณเกือบปีนะครับ
ค่ะ โอ้
ตัวนี้นะครับ
โห ค่ะ
หนึ่ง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 ผืนหรือหรือตีนหนึ่งตีนตีนจกนะครับก็จะใช้ประมาณเกือบปีก็มีนะครับเพราะว่าบางครั้งลวดลายมันซับซ้อนครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วด้านบนนี้ก็จะมีการทออีกกีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าตัวซิ่นนะครับ
ค่ะ
ตัวซิ่นเนี่ยก็คือลักษณะเป็นโครงสร้างที่แบบใช้ดิ้นเงินดิ้นทองนะครับในการถักทอคือมีลวดลายที่เป็นริ้วนะครับแล้วแต่ว่าช่างทอจะใช้วัตถุดิบยังไงนะครับบางคนก็ใช้ไหมบางคนก็ใช้ดิ้นนะครับส่วนมากเมืองน่านจะใช้ดิ้นเงินดิ้นทอง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าเมืองน่านชอบคือความวับวับแวววาวครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ด้านบนนี่ก็จะเป็นเอวซิ่นนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับก็จะมีการเย็บต่อเอวแดงต่อลงไปนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือแต่ก่อนถ้าว่าคนที่เขามีมีกินเนาะเขาก็จะใช้ดิ้นเงินดิ้นทองในการถักทอถ้าว่าคนธรรมดาไม่มีไม่มีไม่มีเงินทองมากเขาก็จะใช้ฝ้ายในการถักทอผ้าซิ่นตีนจก
อ่า ค่ะ อ๋อ
ซิ่นเคอร์ไหมคำนะครับไหมคำคำก็คือทองนะครับเมืองน่านก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ทองคำคือว่าคำนะครับ
ค่ะ
ครับโดยการติดปากกันมานะครับนี่คือลักษณะก็ใช้ดิ้นเงินดิ้นทองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการถักทอให้เป็นลวดลายขึ้นมานะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะก็จะมีการใช้ดิ้นเงินดิ้นทองในการถักทอก็จะมีความวบแวบเวววาวนะครับในบนผ้าผืนนี้นะครับก็คือลวดลายแต่ลักษณะของพื้นที่ของเมืองน่านก็จะใช้ลักษณะลายเช่นนี้ครับในการถักทอส่วนมากก็จะสวมใส่ในของคหบดีหรือว่าเป็นเจ้านายเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
เจ้านายที่ใน ในหอคำ เมืองน่านก็จะมีไทยลื้ออีกสองกลุ่มนะครับ
ค่ะ
จะมีไทยลื้อจากเมืองล่านะครับ ที่อาศัยอยู่บ้านหนองบัวนะครับอำเภอท่าวังผา
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาศัยอยู่ที่ศิลาเพชรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นชาติพันธุ์ไทยลื้อเหมือนกันก็ไทยลื้อเมืองเงินนะครับ
ค่ะ
ที่อพยพมาอยู่ที่บ้านงอบเนาะอำเภอทุ่งช้างนะครับ
ค่ะ
ก็จะสวมใส่ผ้าซิ่นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลื้อที่อพยพมาจากเมืองเงินที่อาศัยในทุ่งช้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นซิ่นลักษณะสีสันนะครับ
ค่ะ
โดยการใช้สีสันที่ฉูดฉาดนะครับ โครงสร้างคือมีโครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยครับ ก็จะมีสีดำสีแดงเป็นตัวเอกลักษณ์เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมีท้องซิ่นนี่ก็จะเป็นดอกซิ่นก็จะมีสีเหลือง
ค่ะ
บางครั้งก็เป็นสีชมพู บางครั้งก็เป็นสีขาวนะครับ แล้วแต่ว่าช่างทอจะทอมาลักษณะยังไง
ค่ะ
แต่ก่อนก็คือได้ยินความเชื่อของชาวไทยลื้อว่า คนไหนสวมซิ่นให้ดูตรงที่ตาให้เป็นดอกตาตรงนี้นะครับ ว่า
ค่ะ
แต่งงานหรือยังเป็นโสดหรือยังหรือว่าเป็นเป็นไม้นี่ครับเขาให้ดูตัวนี้นะครับ
อ่า
ตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
ครับ มันจะมีการกำหนดสี จะมีสีขาวสีชมพูริ้วสีเหลืองลักษณะอย่างนี้ครับ
ค่ะ อ่า
อันนี้คือ
ค่ะ
ซิ่นลื้อครับ